ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่จะมาแจกโค้ดนะครับเพราะว่าไม่ได้แจกโค้ดมานานแล้วนะครับเรียกได้ว่าวันนี้ก็จะมีการแจกโค้ดแบบฟรีๆนะครับก็เรียกได้ว่าพี่ไม่ได้แจกโค้ดนะครับก็ถือว่านานพอสมควรแล้วนะครับเนาะและโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดสกินหมัดถาวรนะครับก็เป็นสกินหมัดที่พี่ใส่อยู่เลยนะครับเป็นสกินหมัดไฟเนี่ยนะครับทุกคนถ้าคนไหนอยากได้นะครับคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีโค้ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าทำไมพี่ถึงไม่แจกช่วงนี้นะครับก็คือพูดตามตรงเลยนะครับเนาะว่าการทำโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่ามันโคตรจะยากเลยนะครับทุกคนและมีคนจองคิวเยอะแยะมากมายนะครับก็เลยแบบว่าทำโค้ดยากมากๆนะครับแต่ก่อนอื่นถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดพี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับถ้ามีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ไปฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมใหม่ๆหรือว่ากิจกรรมของพี่นี่นะครับนอนและ โค้ดนะครับจะขึ้นในคลิปนะครับส่วนจะแจกตรงไหนในไงนะครับทุกคนก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีรีวิวกิจกรรมตัวใหม่หรือว่าของรางวัลใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็คือนี่เลยนะครับหกชิ้นนี้นะครับทุกคนจะได้แบบฟรีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกรอบนะครับหรือว่าท่าทางนะครับเนาะหรือว่าตาตรงนี้นะครับทุกคนก็จะได้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็ชุดนารูโตะนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับอยู่ในเซิร์ฟ beta นะครับก็เรียกได้ว่ารีวิวให้ดูล่วงหน้านะครับทุกคนเห็นแค่ภาพไปก่อนแล้วกันนะครับส่วนชุดที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดสีม่วงนะครับหรือว่าตัวละครตัวใหม่นี่นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับส่วนชุดนารูโตะนะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับก็เรียกได้ว่ามีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับแต่ยังไม่เปิดให้ดูเท่านั้นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเสียดายมากๆนะครับพี่โคตรเสียดายเลยนะครับที่มันไม่เปิดให้ดูนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับชุดนารูโตะนะครับทุกคนก็จะมีทางด้านของชุดแสงอุตสานะครับที่แน่ๆนะครับก็จะมีตามนี้แน่นอนนะครับทุกคนและพี่บอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของกิจกรรมประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของหน้าตาโปรไฟล์นะครับเนาะหรือว่าหน้าตากิจกรรมนะครับทุกคนที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็มีทางด้านของ Ice Wall ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนก็คือเป็น Ice Wall เสือตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็น ice wall เสือสีขาวตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนโคตรเท่นะครับสำหรับพี่พี่บอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรจะเท่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเท่กว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสกินปืนด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ เป็นทางด้านของ skin ปืนประมาณนี้นะครับที่แบบว่าโคตรเท่นะครับก็เป็น เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับทุกคนสำหรับ skin ปืนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ เอ เอ็น เก้าสี่ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านกล่องสุ่มนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านกล่องสุ่มนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมีทางด้านของคาตานะตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นคาตานะที่แบบว่า โคตรจะเท่เลยนะครับทุกคนก็คือเป็นคาตานะหมาป่านะครับแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับก็คือไม้เบสบอลตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ร่มตัวใหม่ด้วยนะครับทุกคนที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ skin ร่มตัวใหม่นะครับทุกคนแล้วอัปเดตมาใหม่นะครับก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเรียกได้ว่ามีโหมดใหม่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของ rank season นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น rank สี่ vs สี่แดงเดือดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับและของรางวัลที่พี่แนะนำนะครับก็คือทุกคนจะได้แบบฟรีๆนั่นแหละนะครับเพราะว่ามาจากโหมดนี้นั่นเองนะครับก็เป็นโหมดแดงเดือดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโนว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นโหมดใหม่นั่นแหละนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะได้เล่นนะครับเพราะว่ามันมีของฟรีเยอะนะครับทุกคนก็มีท่าทางมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าเป็นของฟรีนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของตัวละครตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่นะครับส่วนความสามารถของมันทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนก็คือพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับความสามารถของตัวละครตัวใหม่นะครับแล้วก็หน้าห้องโถงนะครับทุกคนก็คือจะมีการให้เราเลือกแบบนี้ด้วยนะครับเนาะสำหรับก่อนที่แบบว่าจะกระโดดร่มนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตัวใหม่หรือว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวใหม่นะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเมื่อกระโดดลงมาก็จะเจอกับอันนี้นะครับแล้วเราก็สามารถกดใช้ได้นะครับทุกคนก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวใหม่นะครับที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็มีการแจกโค้ดตามที่พี่บอกนั่นแหละนะครับเนาะก็คือมีโค้ดด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับแต่โค้ดนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับก็เรียกได้ว่ามีแค่หนึ่งโค้ดเท่านั้นนะครับเนาะก็คือคนไหนเร็วคนนั้นได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ทั้งสองโค้ดนะครับตอนนี้ก็ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองโค้ดนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในสองของใหม่ๆนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้ก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าจะหนักจะเต็มมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับทุกคนก็มีตามนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกโค้ดด้วยมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนชอบนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบายไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงนี้ก็เป็นการสนับสนุนเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการ donate อะไรมานะครับก็คือถ้าทุกคนอยาก donate นะครับเพียงแต่ทุกคนกดติดตามพี่นะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย